กาญจนบุรี ลูกชายกตัญญูวัย หกสิบเจ็ด ปี ร้องขอสื่อช่วยหาทางเพิ่มรายได้ เพื่อเลี้ยงดูแม่เฒ่าวัย เก้าสิบเจ็ด ปี กำนันสาวและผู้ช่วย สส.ลงพื้นที่หาทางช่วย พบมีฝีมือใช้วัสดุรีไซเคิล สร้างผลิตภัณฑ์ สร้างงานประดิษฐ์แฮนด์เมด อนุรักษ์ลายไทย จากการที่นายจิรวัฒน์ ปิยพันธ์ อายุ หกสิบเจ็ด ปี ร้องขอต่อสื่อมวลชน เพื่อขอรับการช่วยเหลือในการเพิ่มรายได้ในการดำรงชีพ โดยได้ให้ข้อมูลต่อสื่อว่า ตอนนี้ได้พักอาศัยอยู่ในบ้านเช่า ในพื้นที่หมู่ เจ็ด ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยอยู่กับนางสวิง ปิยพันธ์ อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ที่แก่ชรา ซึ่งนายจิรวัฒน์ได้ดูแลแม่ที่ชรา และตอนนี้ไม่ได้ทำงานอะไร ทั้งสองคนมีรายได้จากเบี้ยคนชรา ของนางสวิง หนึ่งพัน บาท และของนายจิรวัฒน์อีก หกร้อย บาท ซึ่งมีความลำบากเกี่ยวกับเงินรายได้ใช้จ่ายประจำ อยากมีช่องทางหารายได้เพิ่มมากขึ้น โดยนายจิรวัฒน์มีความสามารถในการทำงานฝีมือศิลปะจากมือ เป็นงานแกะและงานถมลายไทยที่สวยงาม แต่ไม่มีตลาดที่จะขายชิ้นงาน จึงอยากขอรับการช่วยเหลือจากไทยรัฐ ให้ช่วยหาแนวทางเพิ่มรายได้ในการดำรงอยู่ต่อไป หลังจากได้รับการร้องขอจากนายจิรวัฒน์ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ร่วมกับนางสาวบุญยนุช รอดศิลป์ กำนันตำบลแก่งเซียน และนางสาวอำไพฤทธิ์คำรบ ผู้ช่วยสส กรอบอัครนันท์ โดยนายอัครนันท์ กันกิตินันท์ สสกาญจนบุรี ได้ทราบเรื่องนี้ จึงส่งทีมงานมาร่วมในการลงพื้นที่เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือ โดยชิ้นงานศิลปะรีไซเคิล เป็นผลิตภัณฑ์แฮนด์เมดที่นายจิรวัฒน์ทำขึ้นเป็นผลงานศิลปะที่สวยงามมาก โดยมีการวาดศิลปะลวดลายไทย มีหลายอย่าง ทั้งที่ใส่ของ กล่องทิชชู่ โคมไฟลายช้างไทย และรูปภาพศิลปะลายไทย ซึ่งฝีมือการประดิษฐ์มีความละเอียดสวยงาม เหมาะสำหรับนำไปประดับบ้าน หรือใช้สอยในบ้าน รวมถึงเป็นไอเดียที่เหมาะสมสำหรับการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาทำการประดิษฐ์รีไซเคิล เป็นงานศิลปะไทยที่สวยงาม และราคาไม่แพงอีกด้วย การลงพื้นที่พบนายจิรวัฒน์ ปิยพันธ์ ได้พักอยู่ห้องเช่าเลขที่ หกทับเก้า หมู่ เจ็ด ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สภาพเป็นห้องแถวชั้นเดียว เป็นบ้านเช่า หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ โดยพบป้าสวิงที่มีสภาพชรามาก แต่สภาพร่างกายยังสามารถเดินได้ แต่ต้องประคองกันล้ม นายจิรวัฒน์เปิดเผยว่า ลุงอายุ หกสิบเจ็ด ปี จบจากรามคำแหงรุ่นที่ สี่ อาชีพดั้งเดิมผมมีหลายอาชีพ เดิมทีเป็นนายแบงค์หัวหน้าสินเชื่อ ต่อมาเป็นผู้จัดการธุรการ และก็มาเป็นรังวัดเอกชน ก็ทำทำมาจนหยุด เพราะว่าต้องมาดูแลแม่ที่ป่วย ก็หยุดมาได้ สี่ ปี และก็เริ่มมาทำสิ่งประดิษฐ์แฮนด์เมดเมื่อ ห้า ปีก่อน คือมองว่าเศษวัสดุพวกนี้สามารถทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้ ดีกว่าไปชั่งกิโลขาย ควรจะมีคุณค่ามากกว่านี้ เงินทุนที่ผมเหลือ ผมก็เอามาทำ เพราะว่ารายได้ประจำมันไม่มี มีแต่เบี้ยเลี้ยงชีพ พอทำก็มีรายได้เสริม ทำให้มีเงินเพิ่ม เพื่อเอามาดูแลแม่และจ่ายอะไรต่างๆ คือไม่มีคนดูแลแม่ ผมเลยต้องดูแลด้วย และก็ทำงานนี้ไปด้วย ลุงจิรวัฒน์เล่าต่อว่า ตื่นเช้ามาก็ต้องจูงแม่เข้าห้องน้ำ อาบน้ำ บางทีก็อาบน้ำให้ท่าน ถ้าไม่มีแรง ปกติท่านอาบได้เอง แต่ทุกวันนี้มันไม่ไหว ไม่มีแรง คุณแม่อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ซึ่งที่ต้องมาผลิตผลงานพวกนี้ เพราะผมมีฝีมืออยู่ หรือว่าว่างงาน ที่ทำอยู่กับบ้านก็ดูแลแม่ไปด้วย แต่ตอนนี้ผมไม่มีเงินทุน ขอขอบคุณกำนันแก่งเซียน ขอบคุณมากๆ ยินดีช่วยเหลือ ยินดีให้ชาวบ้านเรียนรู้ เพราะต้องการรักษาวัฒนธรรม รักษาลายไทย ส่วนทางด้านนางสาวบุญยนุช รอดศิลป์ กำนันตำบลแก่งเซียน ได้กล่าวถึงการลงพื้นที่ว่า เราก็มาพบคุณยายอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี และก็มีลูกชายหนึ่งคน ลูกชายคือไม่มีงานประจำทำ แต่ลูกชายเขามีความรู้ จบด้านกฎหมาย และมีความรู้ด้านงานมือ ทำงานแฮนด์เมด ทางกำนันก็จะหาช่องทางทำผลงานให้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนแก่งเซียน ช่วยให้เขามีรายได้อีกด้านหนึ่ง ทางพม.ของชุมชนก็มาช่วยเหลือ ทุกหน่วยงานมาช่วยเหลือตลอด กำนันก็จะเข้ามาดูแลเรื่อยๆ จากที่ดูจากผลงานของคุณลุง รู้สึกว่าเป็นคนที่มีฝีมือมาก งานละเอียดมาก สามารถเป็นผลงานของชุมชนได้ กำนันสาวแห่งตำบลแก่งเซียนกล่าวถึงแนวทางการช่วยเหลือเบื้องต้น ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน